สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องลายมือกันนะคะ วันนี้นะคะแม่หมออ้อยจะมาพูดเกี่ยวกับเนินสุขนะคะ เนินสุขคือเนินที่อยู่ใต้หัวแม่มือนะคะ เป็นเนินที่ทายเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่า หาก อยากรู้นะคะว่าเราเป็นคนมีบุตรง่ายหรือไม่นะคะ ให้ดูที่เส้นตรงนี้นะคะ ในเนินสุขนะคะ มีการตั้งตรงขึ้นไปหรือไม่นะคะ หากเราเห็นนะคะ เส้นตรงตั้งขึ้นไปนะคะ ในเนินสุขนะคะ ให้ทายว่าคนคนนี้นะคะจะมีลูกง่ายค่ะ หากในกรณีที่เราเห็นเส้นตรงขาดอยู่ในเนินสุขนะคะ แบบเป็นรอยประอย่างนี้นะคะ แบบเป็นรอยประอย่างนี้นะคะ อยู่ในเนินสุขนะคะ ให้ทายว่านะคะ คนคนนี้นะคะ มีบุตรยาก หากเป็นชายนะคะ ก็จะเชื้ออ่อนค่ะ การทายการมีบุตรนะคะ ให้ดูในมือซ้ายของผู้หญิงค่ะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ